กับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง Gaming Cast นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปไฮไลท์จาก live stream ที่ stream ไปเมื่อวานนะแล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะครับ ก็ ปีหน้าก็เป็นปีใหม่แล้วนะไอวันที่ลงคลิปเนี่ยก็เป็นวันที่ 31 ก็ อีกวันเดียวก็ปีใหม่แล้วนะก็ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ไปรับชมในคลิปกันได้เลยดีกว่า ไปกัน
ไอเขาวงกตอะนะที่จะมีที่แบบมันจะแยกเกิดแยกกันอ๋อแบบนั้นเคยเล่นแล้ว แต่ไม่ค่อยชอบ
เออ
งำงำงำ
เอา
<laughs> อันนึงนะขอเล่นแบบนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม
ผมไม่เคยเล่นในแบบนั้น
พิเชล
เฮ้ยบูมบูมบูมมานี่บูมนี่ก่อนบูมนี่
play ฮะกดเข้า play ไปฮะ
น้องมันก่อนมานี่มานี่มานี่
เราจะเล่นแบบ easy นะฮะ
ต้องเอาไฟฉายผม
มาเอากล้องก่อน
เคยเล่นต้องเอาไฟฉายกับกล้อง
ตอนนี้เรา stream ไปแล้ว4
เออใช่
ชั่วโมงนะโอ้ย อ้าวผมเกิดห้องไหนเนี่ย
ไฟฉายกล้อง
ไหนวะเฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยลงถ้ำกันดีกว่าทุกคนไปลงถ้ำกันดีกว่า
ไปนึงไปนึงนึงรอก่อนรอก่อนเอาไปฉายกล้องก่อน
เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน
ไปฉายแล้วกล้องอยู่ไหนกล้องนี้
เอา ลงถ้ำเดี๋ยวเราจะเป็นเฮ้ยมันมีรอยเลือดในตรงนี้
โอเคฮะ
ทุกคนคิดว่าผู้หญิงควรทำ YouTube เดี๋ยวนะเกี่ยวกับอะไร
เล่นเกม
คือ YouTube อ่ะเราทำได้ทุกอย่างเลยแล้วแต่เราจะทำอะไรคอนเทนต์น่ะที่อยู่ที่ตัวเราเลยเราถนัดแบบไหนเราทำแบบนั้นเลย
อืม
ใช่ character ตัวเองไง
ใช่
ใช่เอา character ตัวเองเลย
แล้วกูตามใครมาไม่รู้อ่ะพี่
ไอ้ภูมิมึงไปไหนมึงรีบอ่ะ
เป็นตัวของตัวเองอ่ะเป็นตัว เอ้ย
มึงมาปากหลุมนี่มึงมาปากหลุมก่อน
อันหนึ่งหาทางขึ้นก่อน เห็นผีไหนวะ เฮ้ยผมไม่รู้ว่าเห็นผีตรงไหน ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งอ่ะ ผมวิ่ง ผมสับใจผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผมเป็นคนบ้า ผม
โอเค
จะกลายเป็นคนบ้า
เราจะไปทางไหน
ผมไม่รู้นะผม
แล้วแต่ ได้หมด
ขวาร้ายซ้ายดี
ไม่ผมให้ผมนำไหม
ซ้ายดี ซ้ายดี ไปไปไปซ้ายนำ
ไปกูถอยหลังเดินด้วยกูถอยหลังเดินกูจะไม่เห็นผีนะทุกคนกูจะไม่เห็น
ไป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 พุ่งพุ่งพุ่ง
โอ้ย
หายตัว หายไปแล้ว อ๋ออ๋อหายไปแล้วเหรอ ไปไหน ไปไหน
เฮ้ยทุกคนรอด้วยตามมาทางนี้ทางนี้แหละทางนี้
กดใจตัวเองได้ไหมอวดได้นะครับนะดูว่า
เออ
มันจะเป็นคอนเทนต์แบบไหนนะ ผมไม่แน่ใจนะ
ว้าย
เฮ้ยชิด
What the fuck
เย็ด อะไรวะ
เฮ้ย
ใช่อะไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยมาข้างใต้มาข้างใต้ดิข้างใต้ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรขึ้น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 
โอ้เชี่ยตกใจหมดแล้วมันมีน้ำได้ไงผมไอ้นี่อีกอะมันก่อนอัปเดตผมอีกอะผมไม่รู้
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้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 
พี่ว่ายขึ้นพี่เงยหน้าขึ้นนะแล้วกระโดดมาเออ
โอเค วุ่นวาย the series ว่ะท่านผู้ชมวุ่นวาย the series ว่ะ
ไอ้เหี้ย กูแค่เจอนะกูก็กรี๊ดแตกแล้วอะไรครับเนี่ย
ไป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 พุ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
โหลดที่อะไรเฮ้ย
เย้
ขอให้เรานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
ต้องลงแยกกันอีก
คุณสุภกิจนะครับ
โอ้ลงแยกกันน่ะ
กรี๊ดสะใจมากใช่บูมกรี๊ดเซ็กซี่มากเลยนะที่ชอบเสียง
ไม่
มาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ้าไม่ใช่ไม่ใช่
เอา พิกซี่ตอนนี้นะ ทุกคนผมจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะ
อุ้ยไม่ไป ละกลับท่านผู้ชมเราจะเล่นเกมผีแบบฉบับคนเล่นไวนะฮะด้วยการเราจะหมุนหน้าหมุนหน้าหลังนะฮะเราจะแบบเล่นแบบคนไม่กลัวผีนะเราจะวิ่งไปแล้วก็หมุนนะฮะ
เนี่ยวันนี้กูจะได้ stream ไหมเนี่ยกูหลุดบ่อยมาก
พี่
ถ่านหมดถ่านหมดไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยถ่านหมดถ่านหมดถ่านหมด
เอา
ตามมาตามมาไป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 
เอาทานไปฉายตากบ
ไหน
พี่ อยู่ตรงผีเลยผีมันได้วะ
ลงไปเลย <laughs> ไปไหนทางไหนไปนั่น
เอ้ยเสียงใครถ่ายไฟฉายอะไอ้ถ่ายไฟฉายที่อะไรกูเริ่มงงแล้ว
ไปไปไปตรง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 ไป
มึงอยู่ไหนวะ พี่
ตรงไปเลยตรงไปเลยสุดสุดสุดขวาขวาขวาไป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 สุด
พี่ได้ยินเสียงเชฟไหมได้ยินเสียงเชฟไหม
ไม่ได้ยิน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 อะไรฮะปิดเสียง โอ้ย ผมดูคนเดียวเหรอเงาสู้สู้
แตกแตก
สู้สู้งามของครับ
โอ้ย
แตก
กูแตก
อยู่อะไร
กูแตกแล้ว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 
แตกแตก
เอาพี่ แมว แมวพี่
ไอ้สัส
ใจจะวาย
เฮ้ยพี่อย่าพูดอย่างนั้น มันไม่ดี
พ่อปิดหน้าต่างให้หน่อยพ่อ ขอโทษครับ โอ้โดนพ่อด่าเลยสัตว์ยีแตกไอ้เหี้ย
โอเคมันมีแบตเตอรี่อยู่ในเขาวงกต
เออ เหี้ยแม่งไอ้สัตว์แต๋วแตกกันไอ้สัตว์ แต๋วแตกไอ้เหี้ย
พี่ไหนของพี่
นี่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 
มาเราต้องไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกันไป
แต่แตกไอ้สัตว์
ขอหายใจก่อนพี่ผมไม่ไหวแล้วจริงแป๊บนึง
แต๋วแตกครับท่านผู้ชมไอ้เหี้ยแบบ
บูมทุกคนที่ดูไลฟ์ที่อยู่ชอบเสียงบูมนะ
เท่
อยากให้ด้วย
จริงฮะจริงฮะชอบเสียงพี่บูมากเลยอะไรเงี้ย
โอ้เข้าไม่ใช่ครับแล้วนึงนะ เออไป
ไปเราไปด้วยกันไปด้วยกัน
เสียงบูมอ่ะน่ารักสุดๆอะไรเงี้ย
น่ารักอะไรวะ
อะไรอ่ะมันไวมากครับใช่ครับมันไวเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นไวมากเลยภายในเวลาอันสั้นน่ะแม่งสั้นมากเลย
ทุกคนนะถ้าผม หอบตายนะทุกคนนะอย่าลืมเรียกโรงพยาบาลให้ผมด้วยนะ
เฮ้ยเน็ต ping ท่านผู้ชม
ขวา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 นะขวาขวา
อยู่
โอเคโอเคเน็ต ping
วัดยางผมอยู่
ขวายาว
อุ้ย
วัดยางนะ
เลยขวา
เอา
ผมอยู่วัดยางซอย
ยาวเลย
เอาล้มล้มล้ม
อุดมดินนะทุกคนนะอย่าลืมมารับผมด้วยนะ ทุกคน
โอ้โหขวายาวครับท่านผู้ชมขวายาวขวายาวขวายาวชิวๆ
แต่ชอบพี่เล่นนะคะครับผม
ขวายาวขวายาว
ผมก็ชอบคุณเทวลิครับ
ยังไงขวาไหมขวาไหม
เออ เออ
ขวา
ขวายาวขวายาวขวายาว
เออ
ขวานะฮะท่านผู้ชม
เออ
ไปนะฮะ
เหนื่อยไม่เอา
ตัน ซ้ายฮะ
การไหวยัง
อะไรอะไรอะไร อ๋ออ๋ออ๋อ
บูมไหวไหมบูม
ไหวไหวพี่ไหวอยู่ไหวอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรโอ้ยเบรกเลยพี่อย่าเพิ่งตกใจดี
มา
เอออุ้ย
เจ็บเจ็บ
พี่คนอ๋อคน
ไหนวะ
เออพี่ด้วย
ไหนวะคนวะ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนอะกูมากันยัง
หลงทางกันอะ
มาแล้วมันแย่พี่มันสูงเฮ้ยผมอยู่กับเพื่อนผมอยู่กับคนที่ชื่อว่าเฮโลเฮโลอะ
อุ้ยผี
แต่ว่า
ผี
พี่เตะ เราขอคุยกันอะไรนะ อะไรนะฮะ
มันไวมาก
อะไร
มัน
ผมคนเดียวอีกแล้วเหรอไม่เอา
ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ
มันไวมากมันเกิดขึ้นไวมาก
บูไม่ไหวเหรอบูไม่ไหวใช่ไหม
ไหวอยู่พี่ผมไหวอยู่ผมไหวอยู่เชื่อผม
มันผ่านไปไวมากมันแบบพุ่งไปเลยอ่ะมันแบบฟึบไปเลยอ่ะเฮ้ยไอ้
พี่พี่ลงมากับผมลงมาเลยเดี๋ยวนี้เลยพี่ลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ไอ้
กู
พี่
9รอแล้ว
เดี๋ยวขอร้องเถอะเร็วเร็วพี่เร็วเลยลงมาเดี๋ยวนี้เลยพี่ลงมาเลย
ไหนเขา บูอ้าวบูยังไม่ตายเหรอ
ลงมาสู่มันยังไม่ตายพี่ผมอยู่
ขอยาเร็วพี่ขอยาเร็วขอยาวขอยาว
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไป
พี่มาลงกับผมเดี๋ยวนี้เลยพี่ไม่เอาไม่เอาจริงๆไม่เอาเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไปน้องกำลังไปกำลังไป
เร็ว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 เลย เร็ว
ท่านผู้ชมไม่ไหวไอ้สัตว์
ตรงนี้ต้องซ้ายโอ้โหพี่ตรงนี้ต้องซ้ายล่ะตรงนี้ต้องซ้าย โอเค มาละมาละมาละ
อุ้ยสัตว์
พี่มาละบูมพี่มาแล้วอุ้ยเจ็บไอ้เหี้ย
อยู่ๆก็มาใช่ครับใช่ครับ เป็นโรคหัวใจแล้วไอ้สัตว์ยัดแม่
พี่ผมเป็น
มันไวมากอะมันผ่านไปไวมาก
พี่ผมเจอลูกมันพี่ผมเจอลูกมัน
พี่ตั้นน้ำหน้านะ
ลูกด้วยเหรอ
มันมีลูกด้วยพี่ตามันดำๆอ่ะ
เอาค้าง
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงงงทำไมมึงงงทำไมมึงงงทำไมอ่ะอย่านะอย่านะอย่าตามมานะ
เฮ้ยทำไมมันมืดวะ
แป๊บนึง
พี่
อะไรอ่ะ เอ้ยทำไมมันมืดอ่ะ
พี่ลงมาได้พี่
แมปไม่โหลดเหรอ
อุ้ย เออ
เอาแมปไม่โหลด เน็ตกากเกินอะไรเงี้ย
พี่เพิ่งแบบไม่โหลดดีพี่เปลี่ยนไปอยู่เลยนะพี่ไปติด
ทางตันไอ้เหี้ย
Wi-Fi นะทีหลังอ่ะ
เน็ตก็เต็มนี่
เออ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 อะไรอ่ะ
อ้าว แมปบั๊กเหรอค้านกลับดิรออะไรอ่ะ
ทางตันทางตัน
พี่เสียงมันอยู่ไกลๆ
อุ้ยอุ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่
เออ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยตายแล้วหน้าเลยไอ้สัตว์ตายแล้วหน้าเลยเหี้ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วกูถ่ายทุกช็อตกูถ่ายทุกช็อต
อุ้ยเย็ดแม่เย็ดแม่
พี่ ผมไม่เดินนะผมไม่เดินนะผมจะอยู่กับพี่แล้วผมไม่เดินแล้ว ผมติดไฟด้วย ผมไม่เดินแล้วนะ
กูแตกเหรอ
แตกแล้วแตกแล้วแตกในด้วยสัตว์เย็ดแม่
กูแตกเหรอ
ไอ้เหี้ยไอ้ เดี๋ยว highlight save ฮะ highlight save นะฮะ ไอสัตว์
นี่กูหลุดอีกแล้วกูหลุดอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
highlight save มาแล้วครับโอเค highlight save ฮะ highlight save นะเดี๋ยวไฮไลท์นะไอ้เหี้ย
พี่ผมขอไปเอายามาเอายาแป๊บนึงไม่ไหวละ
ไอสัตว์เป็นคนมีคนจะเป็นลมจริงแล้วครับท่านผู้ชมทำใจดีๆ
นี่กูว่าเลิกเล่นดีกว่ามาผมกลัวกูไม่ไหวว่ะเลิกเล่นไป
แล้วเดี๋ยวนะผมเป็นหอบ
เล่นอะไรก็เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
มาแป๊บนึงแป๊บนึง
พอครับท่านผู้ชม ไม่ไหวไม่ไหว